กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่าอาบะเรนเจอร์ตอนที่ สี่สิบเอ็ด ซึ่งตอนนั้นก็มีชื่อตอนว่าคริสต์มาสอลเวงเก้าตอนด้วยเพื่อนอีกเก้าตอนอีกเก้าตอนครับทุกคนอีกเก้าตอนจะจบแล้วตามไปที่ตอนที่คุยกันซึ่งอาบักเรสก็บอกไปว่ามาโฮโรนั้นก็คงกลับมาแต่มาโฮโรนั้นยังไม่บรรลุเป้าหมายที่ตามมาที่แจนที่มหาลียูเอลแต่ว่าดันตื่นพอดีพร้อมกับความสงสัยตามมาที่ร้านที่จัดคริสต์มาสและทั้งสามนั้นจะพามาโฮโรกลับมาก่อนวันคริสต์มาสตามมาที่ซานต้าที่ให้ของเปิดปุ๊บผู้หญิงคนนี้ก็กลายร่างเป็นมาเมียและมันก็แจกไปทั่วทุกคนที่ได้รับของแล้วก็เปิดของนั้นก็เป็นทหารมาเมียหมดทุกคนเลยทางนี้ก็รู้ตัวละรีบไปแล้วไมจังนั้นได้รับของละแต่ก็ไม่เอาเห็นปุ๊บอาบักเรสก็มาช่วยไว้เด็กคนนี้ก็มาบอกกลายร่างหนีละแปลงร่างตามทั้งสามดักไว้พวกมาเมียมาคุ้มกันแล้วอาบักเรสก็มาห้ามไว้ซึ่งในตัวของไม้นั้นมีอะไรบางอย่างอยู่อาสกาเลยให้ถอยไปก่อนถอยดีครับสแกนแป๊บซึ่งมันคือเซลล์ปีศาจแต่มันยังมีปริมาณน้อยอยู่แผนเปลี่ยนละอาบักเรสก็ไปแต่ว่ามันจะเอาเซลล์ออกยังไงแล้วอาบักบรูนั้นก็ฝากฝังเรื่องนี้ไว้กับอาสกาตามมาที่ไดยานดากนายกับรียูเอลก็ออกไปและมิคิรานั้นก็มีแผนจะกำจัดดากนายและคืนชีพให้ท่านเดนโมเซเลียอีกคนหนึ่งเพราะตอนที่มายังโลกเซลล์นั้นแบ่งเป็นสองส่วนซึ่งมนุษย์ที่มีเซลล์ปีศาจก็เป็นทหารมาเมียไปแต่เซลล์ของมนุษย์ที่มีท่านเดนโมโซเลียอยู่ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นพอพบเซลล์ของท่านเดนโมโซเลียที่อยู่ในตัวของรียูเอลก็จะถูกกระตุ้นและท่านเดนโมโซเลียจะคืนชีพอีกครั้งหนึ่งทั้งสามนั้นจะร่วมมือกันตามมาที่ทั้งสามไล่ตามอยู่จะจัดการลากกันไว้ในขณะที่ทั้งสามจะแพ้ตัวของไม้ก็ส่องแสงกลับเป็นเหมือนเดิมเซลล์ปีศาจก็หายไปไมจังก็สงสัยอัสกานั้นก็รีบไปทันทีมาลักชอบพลังไปมันคือพลังไดโดกัสซึ่งเซลล์ปีศาจนั้นแพ้พลังไดโดกัสทั้งสามก็ส่งไปแต่ว่ามันนั้นต้องดื่มพลังในตัวของทุกคนดากไนก็มาพร้อมกับที่จะให้อัสกานั้นใส่ชุดเกราะดำแต่ว่ามันถูกทำลายไปละหลังจากนั้นก็มีกลุ่มคนเข้ามาพวกมาเมียก็หยุดปวดหัวทหารมาเมียทุกคนกลับไปเป็นมนุษย์ทั้งสองก็ไปในขณะที่ทั้งสี่กำลังจะตายทุกคนก็คอยเชียร์จนอาบักเรสกลายเป็นอาบักเรแม็กทั้งสองเข้าไปสู้ในแม็กฟิลแล้วก็จัดการกับทรีนอยลงไปได้ขยายร่างสตีโกก็มาทั้งสามขึ้นไปเปลี่ยนร่างเป็นแม็กโอจาและบาคิโอก็มาทั้งสี่ออกมาประกอบร่างเป็นแม็กริวโอและจัดการทรีนอยลงไปได้ทั้งสี่ก็มาพูดคุยและก็กลับไปจัดงานคริสต์มาสต่อตามไม่ทั้งสองที่กลับมาเห็นกล่องทั้งสองก็เชียร์ให้เปิดรียูเอลนั้นก็ปัดออกแต่ว่ามันนั้นก็ทำอะไรกับดากไนไม่ได้เลยและแจนก็รู้แล้วว่าร่างของดากไนนั้นมีเซลล์อีกครึ่งหนึ่งของท่านเดนโมโซเลียอยู่ก็สำหรับคลิปนี้ก็ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บายฮะ